สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะกลับมาดูดวงคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ ประจำเดือนกรกฎาคมปี 60 นี้นะครับ มาดูกันว่าการเงินการงานนะครับ คู่รักเป็นยังไงกันบ้างนะครับใบแรกของคนที่เกิดกรกฎานะ วันเสาร์นะครับเดือนกรกฎามาดูกัน การเงินนะครับ High Priestess สังฆราชินีนะครับ ความเป็นสังฆราชินีจริงๆแล้วมันน่าจะดีนะครับ ดูจากกำลังเงินเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ สังฆราชินีแต่ว่า ไพ่ใบนี้มันยังหมายถึงความแปรปรวนความเปลี่ยนแปลงที่ไม่แน่นอนเกิดขึ้นได้ฉะนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยไม่น่าจะลำบากเรื่องการเงินหรอกครับ นะมีเงินมีใช้จ่ายอย่างคล่องมือมีเงินใหม่ๆเข้ามาแต่ต้องไม่ประมาท เพราะมันมี การเตือนออกมาว่าต้องไม่ประมาทใช้จ่ายต้องมีการวางแผนพอสมควรไม่งั้นอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ แต่มองแค่ตรงนี้นะครับการเงินผมเชื่อว่าคนที่เกิดในวันเสาร์ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพียงแต่ให้ใช้อย่างระมัดระวัง ถึงมันจะมีใช้คล่องมือก็ต้องระมัดระวังไว้บ้างนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นในเดือนก่อนก็ดีขึ้นได้ด้วยนะครับ มาดูเรื่องของการงานกันบ้างครับ การงาน The Hermit นะครับ การงานก็โอ้ผมชอบไพ่ใบนี้นะ เพราะไพ่ใบนี้มันเหมือนกับไพ่พระไพ่ฤาษีใบหนึ่งเลยนะครับ การโดดทำงานอารมณ์ของการงานเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า อยากทำงานเงียบๆอ่ะ เป็นคนที่อารมณ์แบบไม่เบื่อกับ เขาเรียกว่าอะไร สภาพแวดล้อมรอบข้างที่มันจอแจนะ แต่การงานที่มันเคยมีปัญหามันจะปรับตัวดีขึ้นงานนี้ครับ ค่อนข้างดีขึ้น งานที่เหมาะเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไร งานที่เกี่ยวกับการสอนศาสนาจะดีมากสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมองของเรื่องคนที่มีงานอยู่แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าการงานก็ราบรื่นนะครับ ไม่ได้โดดเด่นมาก เพราะว่าไพ่ฤาษีไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ว่าปัญหาถ้ามองไปถึงปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นมันจะดีขึ้น แต่ถ้าหาให้มันก้าวหน้ามากไม่ครับ อารมณ์ของฤาษีอารมณ์ของพระมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ มันโดดกระโดดอย่างรวดเร็ว แต่ว่ามันจะมองไปถึงปัญหามากกว่า มันจะทำให้ปัญหาดีขึ้นนะครับ มาดูเรื่องของความรักดีกว่าครับ คนที่เกิดในวันเสาร์ นี่ justice มันหมายถึงอะไรครับ ความละเอียดอ่อนความยุติธรรม ความพอดีนะครับ มองอย่างนี้ ไพ่ก็มีกำลังอ่ะ ผมเชื่อว่า มันก็หมายถึงการประพฤติตัวของเราด้วยนะครับ ถ้าเราทำดีทำถูกต้องนะกับครอบครัวกับคนรักของเราแล้วปัญหาไม่เกิดขึ้นแน่นอนครับ แต่ถ้าท่านนอกใจท่านทำอะไรที่มันไม่ดีไม่ถูกต้อง มันก็เกิดปัญหาขึ้นได้นะครับ ความเป็น justice มันหมายถึงอย่างนี้นะครับ การตัดสินใจเป็นช่วงเวลาหนึ่ง ที่อาจจะต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรัก อาจจะเป็นเรื่องแต่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่แหละครับ เรื่องของท่านมันอาจจะต้องมีเรื่องตัดสินใจนะครับ ในช่วงนี้แต่ไพ่ใบนี้ให้กำลังที่ค่อนข้างดี แต่หมายถึงการกระทำด้วยนะครับ ถ้าท่านไปทำอะไรไม่ดีมันก็ส่งผลไม่ดีกลับมาถึงท่านเหมือนกัน เพราะว่า มันหมายถึงความยุติธรรมนะครับไพ่ใบนี้นะครับ ครับมาดูเรื่องของสุขภาพกันบ้างครับ นี่ ได้6ไม้เท้าก็ดีนะครับความสำเร็จความชัยชนะที่ได้มาอย่างช้าๆนะครับ อันนี้มองไปถึงคนที่มีโรคประจำตัวนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นถึงจะช้าหน่อยก็ตามนะครับแต่ว่าคนที่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วก็สบายใจได้ดวงอุบัติเหตุอะไรช่วงนี้ไม่มีเข้ามานะครับ ครับสำหรับ ไพ่ชุดคนเกิดวันเสาร์ผมก็ต้องขอจบไว้เท่านี้นะครับถ้าเกิดมีอะไรที่ยังผิดพลาดอยู่ก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ